แวร์เป็นคนหนึ่งนะคะที่ติดมือถือมากๆเลยค่ะ ทั้งเล่นเกมดูซีรีส์ทำงานนะคะ ก็อยู่แต่กับมือถือค่ะทำให้มีอาการปวดเมื่อยตามข้อมือ ปวดบ่าปวดไหล่อยู่ตลอด แต่พอได้มาเจอเจ้าตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าช่วยแวร์ได้เยอะเลยค่ะ น้องก็คือน้ำมันเขียวมือทิพย์ค่ะ น้องเป็นน้ำมันเขียวสมุนไพรสูตรพิเศษเลยนะคะ ที่สามารถใช้ทาถูนวดตามบริเวณที่มีอาการเลยค่ะ น้องจะมาช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย และก็ยังสามารถใช้สูดดมนะคะ เพื่อช่วยผ่อนคลาย และก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นค่ะ น้ำมันเขียวมือทิพย์นะคะ กลิ่นของเขาไม่แก่นะคะ เหมือนเราทาน้ำหอมเลยนะคะ แต่ก็ยังสามารถแก้เมื่อยช่วยให้เราผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้เราสดชื่นได้ค่ะ ด้วยขนาดที่กระทัดรัดนะคะ สามารถพกพาไปไหนก็สะดวกค่ะ และใช้งานก็ง่ายมากๆ เพราะมาในรูปแบบของหัวลูกกลิ้งค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าน้ำมันเขียวมือทิพย์นะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเทมสำหรับแวร์เลยนะคะ ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาปวดเมื่อยนะคะ จากการที่แวร์นะคะ เล่นมือถือนานๆค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ พิกัดตามที่แวร์แจ้งได้เลยค่ะ